ทำไมต้องราคาโจรครับพี่
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง นิยามคำว่าราคาโจรเกิดจากความรู้สึกแย่ๆในอดีต ชีวิตพี่ไม่ได้มีต้นทุนที่ดีมาก่อน ไม่ได้เกิดเป็นกองเงินกองทอง เลยรู้สึกว่าคนที่จะได้รับอะไรจากพี่หรือได้ซื้อรถจากพี่ มันควรเป็นราคาโจร ราคาโจรคือราคาที่ใกล้เคียงกับของโจรที่สุด
จุดเริ่มต้นของพี่มาขายรถได้ยังไงครับ
มันเป็นความชอบส่วนตัว ซื้อมาใช้แล้วเบื่อก็เลยขาย ซื้อคัน ขายคัน ซื้อคัน ขายคัน
แล้วพี่อยู่ได้ยังไงครับ ขายราคาโจร
เราเน้นไว ซื้อไว ขายไว กำไรน้อยไม่สำคัญ เลี้ยงลูกน้องได้ เลี้ยงครอบครัวได้ พี่ก็มีความสุขแล้ว
งั้นพี่ก็เป็นโจรสิครับ
เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะครับ จากร้าน ที เอส Big Bike นะครับ และวันนี้อยู่กับ
สวัสดีครับ ผมไปฟุตบาทมือซ้ายเฮียตี๋จัดให้ครับ
อ่ะวันนี้
ครับผม
เราพาทุกท่านมารีวิวรถเข้าใหม่สองคัน วันนี้คุณอาจจะเห็นฉาก dark dark
ครับผม
อาจจะเห็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
ก็เพราะว่าวันนี้เราอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับทราบได้รับชมว่าชีวิตของเราเรื่องราวของเราสโลแกนของเราเกิดขึ้นมาจากอะไร
เริ่ม ครับผม
มีแรงบันดาลใจอะไร
ครับ
วันนี้ก็ถ่ายทอดเป็นคล้ายๆหนังสั้นๆ
ครับ
เป็นฉากสั้นๆให้ทุกคนได้รับชม
ครับ
พอเขาเรียกว่าพอสังเขป
ครับผม
นะวันนี้เรามีรถเข้าใหม่อยู่สองคันจะเป็น Ducati Monster 821
โอ้โห
เอ บี เอส ปี สองพันสิบหก
ครับผม
และ
ครับ
Ducati Monster 797 เอ บี เอส ปี ส สองพันสิบหก เอ้ยสิบเจ็ด
โอ้ย
นะโทษทีนะแดงดุทั้งคู่นี้เราถ่ายอยู่ในสตูดิโอ
ครับผม
นะสตูดิโอที่เป็นห้องลับของพวกเรา
ครับ
นะอ่ะไล่กันที่คันแรกอยู่ใกล้เลยนะ Ducati Monster เจ็ดเก้าเจ็ด เอ บี เอสปีสองพันสิบเจ็ด
โอ้โห
คันนี้เขาเรียกว่าป้ายแดงสภาพนางฟ้ารถมือเดียว
ครับ
ไม่ชนไม่ล้ม นะ
ใหม่มาก
อุปกรณ์ตกแต่งก็ นิดหน่อยนะ
จบไปแฮนด์
ไม่ว่าจะไล่ไปที่กระจกปลายแฮนด์นะตัวนี้ข้างหน้าเป็นหม้อน้ำแล้ว
ครับ
โช้คก็ ทรงแนวระนาบแบบนี้เลยให้ความนุ่มนวลให้ความยุบตัวเป็นอย่างดี
ครับ
นะ
อืม
ในส่วนของยางหน้ายางหลัง
ใหม่ๆอืม
อันนี้ก็ใหม่ๆเลย และที่สำคัญผมอยากให้ทุกคนมาดูครับ
ทะเบียน
รถร้านดีเจริญยนต์อันนี้การันตีได้ว่ารถที่มีคุณภาพไม่แพ้จากร้านเฮียตี๋จัดให้ด้วย
อ๋อ ครับผม
นะแต่ว่าคุณภาพเราอาจจะสูงกว่านิดนึง <laughs> เพราะว่าราคาโจรด้วยไม่พอแล้วทะเบียน
ใช่ ทะเบียนด้วย
สี่สี่
โอ้โห
สี่สี่ ในภาษาจีนเนี่ย สี่เนี่ยแปลว่าสี คนจีนอาจจะไม่ชอบ
อ๋อ
ซีซีแปลว่าตายตาย
อ่าครับผม
ไม่ดีแต่ถ้าเป็นคนไทยเลขสี่เป็นเลขนำโชคแต่ถ้าเป็นคนอีสานซี่นี่ยิ่งชอบ
ใช่ครับ ซี่ซี่ซี่
ซี่ซี่สองรอบอ่ะอ่ะ
ซี่ซี่ ขอสีเนี่ย
อ่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เปิดดู
ดึบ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  ส่งมาครับ
โอ้โห
โอ้ยเก้าพันโล
เก้าพันแปดร้อยแปดสิบหกกิโล
โอ้โห
ฝั่งนู้นไม่ต้องเข้าไปดูไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าสภาพใหม่มากนี้ผมกล้าการันตีได้เลยนะเดี๋ยวเราฟังเสียงครับ
ครับผม โอ้โห
ไงนิ่มๆ
สตาร์ทเครื่อง
นิ่มๆ สำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โหหนึ่งแสนเก้าหมื่นพันบาท
โอ้โห
โจรอีกแล้วไม่ข้ามสองแสน
ราคาโจรเลยเฮ้ยนะเราก็ต้องยึดคำว่าราคาโจรเอาไว้
ครับผม
นะสภาพนางฟ้าแบบนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ควรพลาดและคันต่อไปครับ
ครับ
Ducati Monster 821 เอ บี เอส ปี สองพันสิบหก สีแดง
ครับ
มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันต้องบอกก่อนแล้วไปคันนี้แท้ทั้งคัน
ใช้ทั้งคันด้วย
ไล่ที่มือมือคลัตช์แต่ง
โอ้โหนี่ครับ
มือเบรก Brembo ปั๊มบน Brembo นะ
ครับ อื
นะ
อ
ไล่ลงมาก็ กาดหม้อน้ำ
ม้ามแต่ง
ข้อหม้อน้ำคาร์บอน
ครับ
นะสายปลดไว
โอ้นี่ด้วย
ล้อทองมาเชส
โอ้โห
ท่อ full ไทเทเนียม
นี่ครับ
ท่อ full ไทเทเนียมเฮ้ย
โอ้โห
ป้าย เอส ซี แท้นะ
เอสซีแท้
ตัวนี้ก็เป็น เอส ซี รุ่นแรกๆเออ
รุ่นแรกเป็นตัวเก่าแต่ก็ยังใหม่ยังสภาพยังโอเคสวยเหมือนเดิมครับ
นะ
หายาก
คาร์บอนก็รอบคันสีถังเดิมโรงงานไมล์คันนี้อยู่ที่
ครับผม โอ้โห
สี่หมื่น สี่พัน โล
ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับ
โอ้โห
ถือว่าไมล์ไม่เยอะ
service ถึงถึงผมรับประกันให้เลย
ครับผม
และคันนี้ขอบอกว่าผมเปลี่ยนคันเร่งไฟฟ้าให้แล้วด้วย
โอ้โหตัวใหม่ด้วย
นะ
โอ้โหทีเดียวติด
เสียงท่อนี่ดุดันเร้าใจ
โอ้ย โอ้โหไฟแลบ โอ้
โอ้โห
แลบทุกดอก
สุดจังบางจ๋าเนี่ยเข้าคอนเซปต์อย่างที่เขาว่าเลยสุดจังบางจ๋านะสำหรับคันนี้เปิดราคาโจรอยู่ที่
ใช่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทรีบนะครับราคาโจรอย่าช้า
ปีสิบหกแต่งแท้ทั้งลำ
ครับ
ไม่สี่หมื่นกว่า service ถึงถึงคุณไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สองครับให้ไวนะครับพี่น้อง
นะ วันนี้ผมเฮียตี๋จัดให้และไอ้ไปหน้าหมาลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ